สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาเข้าป่าพี่น้อง กะมาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดขอน มาเบิ่งพี่น้อง ป๊า ออกหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ หลังจากฝนตก ฝนตกใส่มันพี่น้อง มันกะสิดอกกะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเอ้ย ดอกพอดีกำลังแกงแซ่บพี่น้อง โอ้ย แต่สะออนคักพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันพี่น้อง มาเก็บนำกัน หลายคักหลายแน่พี่น้อง พุ้น อยู่พุ้นก็มีพี่น้องเอ้ย ดอกบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง ไปเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดอกของเขาพี่น้อง เบิ่งแน่ หากะออก หากะออก บ่ทันได้ใหญ่ เบิ่ง โอ้ หลายคักหลายแน่ พุ้น พุ้น พุ้นนะ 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 พุ้น มีแต่ดอกเห็ดทั้งนั้นพุ้น เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ้นนะ ป๊าดโธ่ มาเก็บนำกันพี่น้อง มาเก็บนำกันมื้อนี้ โอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย สิเก็บจั่งใดพี่น้อง เบิ่ง โอ้ ข้อยบ่ได้เอามีดมาพี่น้องเอ้ย ก็อยากเก็บยากแหน่จักหน่อย เบิ่งนี่ นี่ ถือกระต่ามาพร้อม เก็บแหน่แล้วแหละพี่น้อง เด้ โอ้ พอดีแกงแซ่บพี่น้องนี่ ป๊าด หลายคักหลายแน่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย สะออนคักพี่น้อง เอาไปแกงแซ่บๆกินพี่น้องเอ้ย แกงใส่ส้มผักติ้ว โอ้ย มาเก็บนำกันพี่น้อง หลายคักหลายแน่อีหลีหลอนี่ โอ้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้ ขอนนี่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันพี่น้องมา มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ย ตกละ อยู่กลางป่าพี่น้องเอ้ย กลางป่ากลางดง หินก็พอหิน ยุงก็พอยุงพี่น้อง โอ้ ข้างในก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้น หลายคักหลายแน่พี่น้อง มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ม่วนม่วนม่วนมื้อนี้นะ เบิ่งดอกของเขาหากะออกพี่น้องเอ้ย หากะพ่นขึ้นมาพี่น้อง ดอกใหญ่ โอ้ย เบิ่ง พุ้น พุ้น เข้าไปข้างใน โอ้ย หลายคักหลายแน่ ป๊าด เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย สวยงามคักอีหลี ใหญ่แล้วอันนี้นะ มาเก็บนำกันพี่น้อง มาเก็บนำกัน ฝนก็ตกพอฝนพี่น้อง เก็บก่อน เก็บได้หลายๆ จั่งสิให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าสิได้หลายปานใดมื้อนี้พี่น้อง มาลุ้นมาชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สิหมานหรือว่าบ่หมานพี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่ใดพี่น้องเอ้ย นี่ พอแกงอยู่พี่น้อง สิไปเฮ็ดจั่งใดกินแหละพี่น้องเอ้ย แนวใดมันแซ่บพี่น้อง ไปซุบกินก็แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดอันนี้ ไปซุบกินกับไปผัดไปทอดกินพี่น้องเอ้ย แซ่บ เบิ่งดอกของเขานี่สวยงามคักพี่น้อง ป๊าด เบิ่งแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบุญขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนั่นแหละพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างประเทศก็ขอบุญขอบคุณคือกันเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบลงเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อน สบายดี